สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับ NMAX 155 นะครับ วันนี้เราจะพามาดู ปัญหาความร้อนขึ้นนะครับ น้ำขาด นี่ครับมาจากตัวนี้ครับ ซีลปั๊มน้ำครับมันรั่ว แต่ปัญหาไม่ได้เกิดที่จุดเดียวนะครับ มันเกิดที่นี่ด้วยครับ แกน เนี่ยมันเป็นรอยครับ เดี๋ยวโฟกัสแป๊บนึงติดละเนี่ยครับแกนมันเป็นรอย แกนเป็นรอยก็จะทำให้ซีลเสียด้วยนะครับ น้ำมันจะซึมเข้าไป ในหัวเครื่องฝั่งจานโซ่ราวลิ้นนะครับ นี่เป็นรถลูกค้าเอามาให้เช็คนะครับ น้ำหายน้ำขาด ดีแล้วครับเอาเข้ามาให้เช็คก่อนที่มันจะลูกติด เพราะว่า อาการนี้เนี่ยน้ำมัน เครื่องเนี่ยมันผสมกับน้ำที่มันรั่วเข้าไปในเครื่องเนี่ยมันจะไปปั่นรวมกันกับน้ำมันเครื่อง ก็จะกลายเป็นนมนะครับ ก็จะไม่มีน้ำมันเครื่องเป็นหล่อเลี้ยงลูกสูบ ลูกสูบก็จะติดนะครับ เนี่ยดูครับมันเข้ามามันซึมเข้ามา ปกติตรงนี้จะไม่มีน้ำนะครับ จะต้องมีแต่น้ำมันเครื่องนะครับ เห็นไหมเนี่ยคราบน้ำเนี่ยคราบนมเนี่ย เพราะว่ามัน อันนี้น่าจะเพิ่งเป็นนะครับ น่าจะเพิ่งเป็นลูกค้าก็เอาเข้ามาเลยครับ วิธีดูนะครับเนี่ยครับถ้ามีไฟความร้อนขึ้นรีบเช็คเลยครับ ไฟความร้อนจะอยู่ด้านขวามือเนี่ยครับตรงนี้ <coughs> เดี๋ยวลองเปิดให้ดูนะครับ ไฟแดงๆนะครับ โอเคเห็นนะครับ ถ้าไฟความร้อนขึ้นรีบหาที่เช็คเลยครับ ว่าน้ำขาดไหมถ้าน้ำขาดก็ต้องเปิดดูน้ำมันเครื่องลองถ่ายดู ถ้าถ่ายน้ำมันเครื่องออกมาแล้ว มันเป็นนมมีน้ำยาหล่อเย็นผสม ก็ เปิดซีลปั๊มน้ำได้เลยครับ เปิดเช็คดูครับ แกนเป็นรอยไหมซีลแตกหรือเปล่า เพราะว่า ถ้าจุดนี้ไม่เสียก็จะไปดูที่ฝาสูบกันอีกทีนะครับ แต่ถ้าจุดนี้เสียก็คือเป็นจุดนี้ครับ ฝาสูบยังไม่ค่อยมีปัญหานะครับ NMAX จะเป็นก็แต่แกนเนี่ยครับ ฝากไว้ด้วยครับ อีกหนึ่งคลิปเพื่อเป็นความรู้ให้เพื่อนๆ ขอบคุณครับ